หอมแซ่บแซ่บ วันนี้เมียบ้านก็กินกรุงเทพก็แซ่บคือกันล่ะจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตำส้มตำน้องพรจ้ะตำส้มตำแม่พรเนี่ยแม่พร แม่พรส้มตำค่ะเพชรเกษม69จ้าแซ่บแซ่บ
แต่ว่าเอาลงช่องแม่น้องแช่มใจรักเด้อจ้าช่อง YouTube อือหือ
แซ่บอีหลีพี่น้องบ่ได้เว้าเล่น ใส่หลายแซ่บหลาย อันจะลงสิพวก เนี่ย แซ่บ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 เวอร์อ้าว
โอ้ยปลาหวาน สุดยอดเลย แซ่บอีหลีพี่พรเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อพี่น้อง
พรเพชรเกษม69คลองขวางจ้ะแม่ค้าน้องพรจ้ะ
คิดฮอดแต่น้ำยาขนมจีนเราแหละ
บอกพิกัดอะ
แยกเพชรเกษม69เด้อจ้าสามสี่แยกไฟแดงเด้อจ้า
ไข่เป็ดไข่เป็ด
โอ้ยแซ่บอีหลีบักกอกก็แซ่บแซ่บ
มามามา
มะกอกหอมมะกอกหอมมาจากอุทัยธานีพุ่นเด้
โอ้ จะพุ่นบ่พี่พร
แม่นแม่น
กว่ามากับสองสามกระสอบพุ่นน่ะ เอา
เอามาใหม่อีกบ่
อาจจะเอาไปลงน้ำ พระเจ้าจ้ำพริกเกลือกินโอ้โหย่างแซ่บ
ใส่ตอนมาให้เป็น10เด้อ น่ะตอนโมมรส
มันน้อยๆมันหอมหอมหอมหวานจ้ะพี่น้อง
โมมเลือดรส
หอมหวานแซ่บ
แซ่บอีหลีจ้ะ
ข่อยใส่ฮอดต้มไก่ต้มปลา
นั่นแล้ว เจ้านั่น
สิกินตอนปลาแดกอยู่ พี่น้องกินตอนปลาแดกอยู่
อาผัดอาซาเอาไปนี่งามแบบกำลังกรอบๆแบบกำลังแบบ
โอ้ย
ของเจ้าน่ะเอาไปมันเละแล้ว
เพิ่นนั่นเพิ่นเลือกเบิดแล้วเนาะ
เอางั้นข่อยมาคืนข่อยกับเฝ้าเมี่ยนเฝ้าแจก ข่อยมาฮอดทุ่มนึง แซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บเลียมือพี่น้อง ใส่ปลาร้าเป็นโตๆยุบเลย นัวนัว
เส้นก็แซ่บเส้นก็งามเด้อค่ะเด้อ คนซื้อมาก็งามคนตำก็งามจ้ะ
แม่น สุดยอดคนซื้อมาค่ะ
งามทั้งกายทั้งใจหน้าตาก็งามน้ำใจก็งามเด้อพี่น้อง
เจ้ากินเป็นกินในบักเขือเทศเนี่ย ปาดปลาแดก สีกเถอะวะ พายผักนะแม่
บ่สีกเด้อประวานข่อยเอาเป็นโตเลย
แม่น
ยุบเป็นโตเลย
ผักต้มบักกระเจียวน่ะ
กระเจียว
ตบ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
<coughs> ของแก้ม ของแก้มตำบักหุ่งได้พี่น้องบ่แม่นของแก้มน้ำซา <laughs> ปลาแดกนี่
กินน้ำเก๊กฮวยบ่เป็นได้แถวนี้
ยุบใส่เป็นโตเลยเด้อ
แซ่บๆนัวๆเวอร์
บักหุ่งเฮิมซ้ำ
แซ่บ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 
ผักพี่น้อง ผักกรอบๆผักนานี่กรอบหวานเนาะปลาหวาน หน้าน้ำหมอก
อย่าเพิ่นว่ากรดไหลย้อนหะให้กิน
แม่นพี่น้อง เนี่ย ที่เด็ดอยู่หม่องนี้เด้อเป็นโตเลย
กรดไหลย้อน
กัดนี่เข้าไปบัดนี้
อืม
เออ เดี๋ยวออมปูมาสู่กิน